สงสัยค่ะนะครับถ้าเขาไม่ทักเราก่อนเราทักไปเขาก็ตอบนะครับแต่อาจช้าบ้างเขาคิดอะไรคะนะครับส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าเราเป็นของตายครับคนเวลาเขาตอบช้าเนี่ยครับมันเป็นเพราะว่าคุณไม่ใช่คนแรกแรกที่เขาให้ความสําคัญครับคนถ้าเกิดว่าเขาไม่ทักเราก่อนมันแปลว่าเขาไม่อินครับความรักมี3สเตจนะครับเรื่องนี้คุณครมอธิบายบ่อยมากสเตจที่หน่งครับตรงนี้ยังไม่อินครับ สเตตที่สองครับคือกำลังอินครับและสเตตที่สามคือเริ่มไม่อินครับถามว่าทำไมก่อนหน้านี้เขาถึงโทรทักหาเราตลอดเพราะนี่กำลังอินครับแต่ตอนนี้ไม่ทักแล้วเพราะเริ่มไม่อินครับแล้วถามว่าทำอย่างไรล่ะทำให้เขากลับมาทักเหมือนเดิมหนึ่งครับคุณต้องเข้าใจครับว่าคนเราอยากมีแฟนไว้สนองซึ่งความอยากครับ อยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอะไก็ตามแต่พวกนี้ครับแต่มันประกอบด้วยความอยากตอนนี้เขาคิดว่าคุณไม่สามารถตอบสนองซึ่งความอยากความอยากของเขาได้ครับเขาเลยไม่ทัก2ครับคนอยากมีเราเอาไว้อวดครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับวันนี้เขาไม่ทักคือเลไรครับเขารู้สึกว่าคุณไม่น่าอวดับ3ครับคนเรามีความรักส่วนหนึ่งต้องการความตื่นเต้นครับ คุณจะสังเกตได้ว่าคนที่เริ่มไม่อินเนี่ยหลังๆก็ไม่ค่อยมีอารีอารมณ์อะไรนะครับติดงานติดการติดภารกิจคุณจะเริ่มเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆห่างครับเพราะมันขาดซึ่งความตื่นเต้นและปัญหานี้ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานๆแล้วไม่แก้มันจะเป็นความสัมพันธ์นี้ครับเขาจะเฉยเมยกับคุณถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิตคอยวัดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิยาสายมืดเป็นสายดาร์กนะครับเป,เป็นจิตวิยาที่ควบคุมความคิด ของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะฉั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทําของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะฉะั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่5,590บบาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอ้นนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่งอ,อยากยากต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทําไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอนนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทําให้เขาไม่วางอีกโกกับคุณหรือว่าไม่ตั้งกําแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับทีค่คนเจ้าชู้ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทําไมคนเจ้าชู้ถึงมีสเสน่ห์นะครับพวกคาสโนว่าคาสโนวีทําไมคนเหล่านี้ถึงมีสเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิด ของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีสเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนครอสเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สํานึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่า ทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปากหัวปา๊มือที่3าก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปเหมือนเราด้วยซ้ําบางทีมันก็ไม่ได้ซัพพอร์ตเหมือนเราด้วยซ้ําแต่ทําไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทําให้จิตใต้สํานึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือ,กา,อการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะ,อะไรบ้างที่ทําให้เรามีอิทธิพลต่อ สมองของแฟน,นะครเพราะนี่ยอันนี้จะเป็นอิวิยาสายมืดครับจะเป็นสายดาร์กทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี้ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับคูความให้โปรพิเศษอยู่ที่990บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับส่งไปที่ l i น์แอ @love_under_score.9 นะครับหรืออันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ